เรา gameplay ก่อนหน้าที่เราคือต้องไปเก็บขยะที่ดาวเอามาขายมีเวลา3 วันในการทำให้ครบโควต้า
โอเค
เอ้ยพวกมึงเป็น scav เหรอ
ใช่เป็นพนักงานอเมซอน
<laughs> ข้างนอกมีแมงเต็มเลยครับ
โอ้เพิ่ง
ผึ้งนะครับ
มาครับมาเอาของครับ
เหมือน
มาครับ
เนี่ย
มาครับหนุ่มเปิดครับหนุ่ม
เปิดแล้วครับ
เอาอะไรครับเอาไฟฉาย กินไป
เอาเย่ไฟฉายเขียวด้วย
โอเค เออ เป็นไฟฉายของถมก็ มันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แล้วก็ มีแบตเตอรี่นะระวังด้วย
โอเคปิดก่อนเลยเฮีย
เห็นเวลาป่ะมันมีเวลาขึ้นอยู่
ครับผมนี่17เอ้ยนี่ 11 นาฬิกา
เรา ต้อง ยานมันจะ autopilot ออกไปเองตอนเที่ยงคืนเราต้องกลับมาก่อน
โอเคครับขอบคุณมากโล่งใจขึ้นมาก
แล้วก็ แล้วก็ตอนคืนจะ อาจจะมีสัตว์มาปนเปลี่ยนอาจจะมีทีลงทีเล็กอะไรพวกเนี้ยก็นั่นแหละ
ทีเล็ก
ก็รีบกลับมาตอนคืน
Dino Crisis เหรอ
นี่ไม่ใช่กาฬสินธุ์นะครับพี่
ฮะก็คล้ายๆกันนะดูแล้วแผ่นดินแตกระแหงเหมือน
เอลิ
อีสาน
ทำไมผึ้งมันเข้าใกล้เราเรื่อยๆครับพี่
ฮะเออคิดเองไม่หรอก โอเคโอเคมันมี
<laughs>
stamina นะเวลาก้าววิ่งกันใช้ stamina
ถ้าวิ่งมันน่ารัก
วิ่งเฮีย
งั้นเข้าเลยครับ
เออคลิกขวาเป็นการสแกนนะ
ครับผมคลิกขวาสแกนนั่นไงทางเข้าอยู่นั่น
อ๋อ main entrance
นี่ hazard level B ไม่น่ามีอะไรน่ากลัวมากกว่าเข้ากัน
อุ้ยเอ้ยโหเฮีย MIB
<laughs> Your Honor อ่ะเปิดเลยครับไปนำ
อืม
โอ้โห
เฮ้ยไม่ไปเอาเปิดวะ
เฮ้ย
เสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ยมีตัวอะไรอยู่หลังประตูวะพี่ตะกี้นี้
เฮ้ย
รู้สึกดียังเลย
เห็น หัวมันคลิปออกมาวะอย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันเห็นของป่ะ
โอเค เห็นแล้วครับเก็บแล้วครับ
โอเค คุณได้โลลันล่ามหนึ่งอันดีมากเอ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยมีของ
เย้ ไอ้นี่ผมเปลี่ยนอาวุธไม่ได้เพราะหนักเกินต้องถืออย่างงี้
อ๋อใช่มันเป็นของใหญ่ต้องถือเราเอากลับยาน
โอเคครับ Hello Hello
เฮ้ยโอ้โห
โอ้โหไอ้เหี้ยโอเคครับพี่เราไปกันดีกว่า
เป็นเหมือนแต่มันมี
เปิดป่ะมันไม่น่าเปิดมั้งไม่เปิดใช่ไหมอ้า โอเคป่ะไปกันเถอะ
What the fuck
โอ้โหโน
โอ้มีตารามอยู่ด้วยวะตาราม
ออกเร็ว
ไปกันเถอะไปกันเถอะ
มาแล้วครับ
แล้วก็เอาของยนต์กองไปเลย
เย
ตอน้นี้เรามีทั้งหมด36 บาท ไม่มีเรดาร์ป่ะ
เอ๊ะอะไรครับในเรดาร์นั่นคืออะไรครับ
มีอะไรใต้แดงๆวิ่งรอบๆหรอมันคือไอ้ผึ้งนั้นป่ะ
น่าใช่
ที่เราวิ่งเล่นๆแถวนี้เหรอเนี่ย
โอเค
แต่เหมือนว่าข้างนอกอาจจะไม่มีของอะไรนะเข้าใจว่าอย่างนั้น
ดูตรงบันไดนี้สักนิดหนึ่งไหมต้องเข้าไปข้างในอย่างเดียวเลยใช่ป่ะแบบ เฮ้ยเฮ้ย
ทีเล็กมาเหี้ยทีเล็กมา โยกดีปอนโยกดีโยกดี
ไปอีกทางแล้ว
ไม่ได้แล้วแม่น
มาเร็วมาเร็วมาเร็วเร็ว
อ้า
โอเค
โอ้ ขอบคุณครับพี่
โอเคดาวนี้มีทีเล็กว่ะโอเคเดี๋ยวก็ได้รู้ว่าดาวนี้มีทีเล็กไอ้เหี้ยเอ้ยกูไปแล้วไอ้สัสโอเคเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเอาของไปขายก็ได้
ป่วย ถ้าเราเก็บโควต้าไม่ครบเราจะเป็นไงครับพี่
ก็โดนไล่ออกก็เหมือนทำงานเมตอนอ่ะก็ถ้ามึงทำตามโควต้าไม่ได้มึงก็ โดนไล่ออก
โดนเบโซสไล่ออก
เดี๋ยวไปโดนไล่ออก แล้วของวางตรงนี้ กด E นะกด E วางนะไม่ได้โยนนะ
โอเค
กดกระดิ่งไปเรื่อยจนกว่ามันของมันจะมาเอาของกดไปเรื่อยกดรัวๆเลยกดรัวๆเลย
มาแล้วนี่ไง
กดรัวๆเลยกดไปเรื่อยกดรัวๆกดรัวๆไปเรื่อยเลย
มันมาเอาของไงครับ
มันต้องกดไปเรื่อยๆอ่ะจนกว่ามันจะเอาของ
เสียงอะไร โอ้ยเฮีย
โอเคเป็น tentacle เย่
ไอ้เฮียได้ 19 บาท
ไอ้ เหี้ยเรากดราคาไอ้สัตว์วันนี้แม่งรับซื้อ53%เว้ย
หนังหมาว่ะ
เนี่ยเห็นอาคารป่ะเห็นตึกป่ะ อันนี้คือ CP Tower 3โอเค
เย่เรามาลงจอดที่เดิมแล้ว
มันเป็น
โอ้ พี่ครับ
ทีแรกยังอยู่
โอ้พระเจ้าช่วยโอ้พระเจ้า
นั่น
ไม่นะพระเจ้านั่นมันทีเล็กโอ้พระเจ้าไม่นะ ไอ้ทีเล็กนี่อยู่ป่ะวะ
เราลงตรงเดี๋ยวผมลงไปดู
โดดไปดิ
ครับ
อ้อเจ็บ
ถึงวันนี้นะครับเราก็ยังหาทาง ออกไปจากตรงนี้ไม่ได้ผมจะทำกันยังไง
เราวิ่งไปเลยไหมครับเราวิ่งไปเลยเราน่าจะไปถึง
อยากอยู่ข้างฟ้ายังไงก็ลงลิงไปเลยไป
ไปครับ อู้ ตุ้มตุ้มวู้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 
นี่เราก็เข้ามาถึงทางเข้าด้านหน้านะครับก็จะลองไปดูว่ามีอะไรบ้าง โอ้
โอ้นี่ไงว่า
MIB
มีถังวางอยู่เดี๋ยวค่อยมา
ไอ้เฮียลังขวด
โอ้คุณได้ ขวดไฮเนเก้นดีมาก
หยิบเดี๋ยวค่อยมาหยิบ
เฮ้ยมีของ
ตะปูวันเท่าช้างเย้ เย้
ไอ้นี่มีเอ engine
หวังว่าจะไม่มีอะไรแย่ๆเกิดขึ้นกับพวกเราโอเคได้ครับ
ไปไวข้างนอกก่อน
โอเค โอเคครับ
ครับก็ดูไม่น่าเป็นห่วงเลยนะครับก็สถานการณ์ดูดีกว่าที่คิดผมคิดว่าวันนี้เรา ไม่น่ามีปัญหาอะไรจะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ มีวาล์วสีแดงผมดึงไม่ได้คุณ
เสียงอะไร
hererm คุณดึงได้ไหม
ไม่ได้ครับผม
ผมกับซาร่าเองก็ไม่รู้ว่าประตูนี้จะไปไหนเราก็ต้องลองไปดูนะ
เอามึงไอ้จอร์ดเหรอ
มีทางไป ดึงปลั๊กออกได้ไหมไม่ได้ไอ้เหี้ยแม่งในโลกอนาคตมันยังใช้แบบแม่งใช้ปลั๊กต่อสามตาย
สามตา
ทำของ
เหรอวะ
มีห้องอะไรวะเนี่ยมีไอ้นี่ป่าวะมันไฟรัดไปเนี่ยเอาละครับก็วันนี้นะฮะก็ครับนี่ผมก็มาได้มาสำรวจสถานที่ร้างแห่งนี้ก็ไม่ผมมองตรงว่า ไม่ค่อยมีอะไรฮะไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่จริงๆนะในความคิดผมที่จอดรถก็ไม่มี ผมก็เป็นคนง่ายๆนะฮะกินไงก็ได้ผมก็ได้หมดนะปัญหาเมืองไทยคือร้านอาหารอร่อยมันก็มีเยอะแล้วแต่มันไม่มีที่จอดรถ
น้ำเหมือนเลย
โอเคครับวันนี้ก็ได้ประกอบการผมว่าก็ค่อนข้างดีนะครับก็ไม่เจอตัวอะไรผมว่าเกมนี้ over advertise นิดนึงนะไม่มีตัวอะไรให้เราได้เผชิญผมว่าเราคิดมากกันไปเอง
โอเคครับแบกครับ โอเค
เขียนน้ำตับกลับมาเอาใช่ไหมเนี่ยโอเค
ใช่ครับเราต้องกลับเอาขวดไฮเนเก้น
เฮ้ยบ่ายสามบ่ายสามบ่ายสามเวลาดีทำเวลาดีโอเคทีเล็กอยู่ป่าวะ
ม องหาไดโนเสาร์ มองไม่เห็นเลยไอสัตว์
ก็ผมก็ไม่คิดว่าอาการมากาสินจะน่ากลัวขนาดนี้
โอ้
ก็ต้องดูนะฮะ
ไอ้เหี้ยแดงเถือกเลยสัตว์ อ๋อ
เย้
ไปรันอีกสักรอบมา
เย้ เฮ้ย
โอ้
โอโนเสียง กูปีนบันไดแล้ว โอ้ยเฮีย
อุ้ย
อะไรวะ
อะไรวะ อะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้น
มันก็เป็นความเสียหายที่เกิดขึ้นได้การทำงานให้พวกคอร์ปอเรทใหญ่ๆครับ
โดนค่าปรับด้วยสัตว์
พี่มันน่าจะไม่
อะไรอ่ะ
for advertising เท่าไหร่
โอเคครับเราก็เจอกับเหตุที่ไม่คาดคิดนะครับแต่ไม่เป็นไรเรายัง มีโอกาสอีกหนึ่งวัน
เย้ต้นไม้เต็มเลยปลอดภัยแน่ๆไอชาติหมามีผึ้งด้วยครับพี่มีรังผึ้งด้วย
บางพวกก็จะเก็บมาขายได้ น่าสนใจ
ลองหยิบไหมครับ
ไปมาลงมา
โอเคเอ้ยผึ้งแตกรังโอ้โน
บ่งบอกถึงหายนะสัสสัตว์สะพานแบบเนี้ยไอ้เหี้ย
ว่าน่าจะมีอะไรให้เรากระจุกจิตกระชากใจตอนนี้โอเค3 2 1 go
มาโวซิกโกอิงแดง เฮ้ย
เฮ้ย
สิ
มีเสียง jump scare ด้วย ไอ้น้องเข้าไปเลยน้องเห็นชั้นวางของไหมน้องเข้าไปเลย
เข้าไปเลยลูกกี้
<laughs> กูตาย
Fast as fuck, boy. เอามึงหนีมึงทำอะไรเหรอ
เอาไปดิเฮียอยู่ทั้งคู่เลย
จริง
มาหลังจากผมใช้ประกันสุขภาพของ CP ผมก็ได้กลับมา โอ้
No
มันบอกให้เอาไปขายของแต่ว่าเราไม่มีอะไรให้ขายจริงๆก็มีแต่แค่วิญญาณที่จะขายให้แต่ก็ มันก็ไม่น่าได้ราคาอะไรแต่ตอนนี้
มึงขายวิญญาณให้กับ Jeff Bezos ไปตั้งแต่มึงสมัครเข้าที่นี่แล้วไอ้สัส
No
เฮ้ยไม่แน่รันนี้เราอาจจะไปทันเปล่าวะป่ะเราไม่เหลืออะไรเสียอยู่แล้วป่ะ
เสียงอะไรอ่ะ
พี่อยู่ไหนครับโอเคไปครับ โอ้โหเย็ดเคฟ้าผ่าระดับภัยพิบัติระดับหมอลำ <laughs> นี่ครับเข้าเลยนะครับ
มึงซื้อไฟฉายมาปะเนี่ย
ไม่ได้ซื้อครับ
ไม่มีตังค์แล้ว
MIB แล้ว
ขวาตายซ้ายสลบครับไปซ้ายกัน
มาซ้ายกับซ้าย
แล้วเปิดประตูค้างไว้ด้วยนะ
โอ้ย
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอก
โอ้โห
โอ้ยมืดเกินไอ้เหี้ย
โอ้โห โอ้ต้องมีไฟฉายวะ
โอเคครับงั้นไปประตูขวา ไอ้นี่45 บาทครับ
โอ้
เฮ้ยโอเคเฮ้ยเรายัง
แต่เหรอ แต่ลมเหรอ
ใช่
มันทำเหี้ยอะไร วะ
ขอบคุณครับ
เนี่ยแหละทั้งชีวิตมึงมีค่าแค่19 บาทเอาไป เสียงอะไรอ่ะอ๋อเสียง
เฮ้ยเรายังมีเวลายังมีเวลาเรายังมีเวลาเอากองของไว้ก่อนไหม
MIB
โอเคครับ
ทาง
เฮ้ยร้อยนี่ 115 บาทแล้วนะเราขาดอีกแค่15
ทางตู้นี้ไป
บาท
ไปครับโลภไป เราไปฝั่งมืดเลย
ไป
อย่าไปกลัว นี่ก็มืดเกินไอ้เหี้ย
หืม
เฮ้ยข้างหน้ามีตัวอะไรยืนมองเราอยู่ครับพี่
เออตัวยืนอยู่เห็นปะ Slenderman
น้องน้องมาเลย มาด้วยกันดิมาด้วยกันดิเฮ้ย
ครับผมไปครับพี่ผมมองอยู่ครับพี่
ได้เวลาปิดคลิปไอสัตว์มึงเห็นไหมยืนนี่ แม่งเป็นเงาอ่ะ
อะไรวะ อะไรวะ โอ้ตัวอะไรวะนั่นน่ะ
แกดิ
กูถอย
How about we go back sir?
เอาไงดี15 บาทนะเว้ยอีก15 บาทเราก็จะใช้ชีวิต เป็นสุลต่าน
ทางนี้ว้าย
เฮ้ยไอ้เหี้ย อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปไอ้สัตว์มันเป็นตัวไอ้เหี้ยนี่
เอาเหรอให้มองไว้ใช่ไหม
ใช่มันเป็น SCP ไอ้เหี้ย
โอเคเข้ามามองครับพี่
ถ้าหันหลังแล้วมันจะหนีมันจะตายหรือว่าไง ลาก่อนแม่
เจ้าดีบอล
อ้าวไอสัตว์
เอามาได้ป่ะเอามาดิเอามาเลย
เรียบร้อย
ไอสัตว์ไม่ได้องศาไอเหี้ย
รอดป่ะ
แป๊บนึงผมหาองศาอยู่ ไอเหี้ยมันไม่ถึงขอบจอไอสัตว์
โอ้โหไอ้เหี้ยเหี้ยโคตรเหี้ย
รอดป่ะ
แป๊บนึงครับพี่
ไม่รอดอ่ะ
ตายเหรอ
เอ้
เฮ้ยรอด
ย
ไอ้เหี้ยมาได้สุดยอด
ไปครับพี่
6 โมงแล้ว
ไป
กลับบ้านกันเถอะ
ไม่ที่
ใครปิดไฟวะครับใครปิดไฟ
เย้
ปิดไฟได้เหรอ
ไฟเปิดไงอะ เฮ้ยเฮ้ย
ไฟ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรอ่ะตัวเหี้ยอะไรเข้ามา
พี่ดีมครับ
ครับ
ปิดประตูไหม
ไปครับพี่ deadline คือตอนนี้แล้วครับ
ไปยัง Access Terminal ทันปะ
As you have not met the profit quota, your performance has been deemed below standard.
โอ้
โอ้นี่คือเราไม่ทันใช่ไหม โดนไล่ออกใช่ไหม
Welcome to our disciplinary process.
ใช่
ลมโดนลมแก๊สเหรอ
ว้าย
ไอ้เหี้ย มึงซักเอาแบบนี้เลยเหรอ ไอ้เหี้ยแม่งโคตรอเมซอนนะไอ้สัตว์